ถ้าเราเริ่มเล่นฟีฟ่าตอนนี้แบบไม่เติมเงินจะสู้เขาได้ไหม
'Cause I already saved my life.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Benchwarmers United และนี่ก็คือ episode แรกของซีรีส์ Team of the Season Challenge นะครับ หลักๆ แล้วไอเดียของซีรีส์นี้มันก็เกิดจากคำถามที่มีเพื่อนที่ผมเล่นเกม FIFA ด้วยหลายๆ คนชอบถามว่าถ้าเริ่มเล่น FIFA ช่วงท้ายของเกมและ หรือว่าช่วงเนี้ย Team of the Season เนี่ยยังจะพอจะไปสู้เขาได้ไหม ซึ่งในมุมที่ผมพูดเนี่ยก็คือเป็นคนฝีมือกลางๆ ทั่วไปคนที่เล่น FIFA ทั่วไปไม่ได้เป็นระดับโปรหรือว่าเป็นคนที่เก่งอะไรมาก ซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับผมที่ไม่ได้เล่น FIFA มาสักพักแล้วตั้งแต่ FIFA 22 ช่วง Team of the Season ทีนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีที่ผมจะได้ลองแล้วก็จะได้หาคำตอบว่ามันจะพอสู้ได้หรือเปล่า กติกาหลักๆของซีรีส์นี้ก็คือจะไม่มีการเติม coin หรือเติม FIFA Point ใดๆทั้งสิ้น แพ็คหรือตัวผู้เล่นจะได้จาก reward จากการเล่นเกมเท่านั้น โดยที่เป้าหมายผมก็จะตั้งให้พอสนุก ไม่ยากไม่ง่ายเกินไป เอาเป็นว่าจบ Division 2 ใน Division Rival แล้วก็ชนะ 14 เกมใน FUT Champ ในอาทิตย์ใดอาทิตย์หนึ่ง โดยซีรีส์นี้จะโฟกัสไปที่การสร้างตัวหาตัวเพื่อเข้าไปสู้ใน rank สูงๆให้ได้ ซึ่งจะไม่ได้ลงลึกกับการเล่นเมนูมาก เช่นการซื้อการ์ดมาเก็งกำไรแล้วก็ขายไป เพื่อที่จะเอา coin เข้ามา เพราะว่าถ้าปกติแล้วผมเล่นตั้งแต่ช่วงเปิด ID ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็จะทำแบบนั้นเพื่อเป็นการปั้นID เราให้มี coin เยอะๆ พอช่วง promo มาเราจะได้บางทีเราแพ็คเราดวงไม่ดีเราก็จะได้ไปซื้อได้ แต่นี่มันเป็น challenge ช่วงสั้นๆ จะเน้นไปในทางของ gameplay มากกว่า ซึ่งก็อย่างที่ได้เห็นฮะผมได้เปิด ID ใหม่ แล้วก็กำลัง เรียกได้ว่าทุกคนน่าจะต้องได้เจอจัดการกับพวกคำถามเริ่มต้น หรือว่าเลือกทีมเลือกประเทศเลือก แบตช์อะไรต่างๆ มันก็อาจจะน่าเบื่อนิดนึง ผมก็พยายามจะไปให้มันเร็วๆ เพื่อที่จะไปสู่คอนเทนต์ของเราจริงๆ อ่ะ มาแล้วครับ โดยปกติแล้วเวลาผมเปิด ID ใหม่เนี่ย ผมจะเช็คพวก sbc ก่อน เพราะว่าเราก็จะได้นักเตะมาประมาณนึง แล้วมันก็จะมี sbc ยิ่งเปิดมาช่วงเขาเรียกว่าเกมมันเริ่มไปแล้ว หรือว่าช่วงท้ายๆของเกมในปีนั้นๆ แล้วเนี่ย มันก็จะมี sbc อะไรมากมายเนี่ยให้เราทำก็จะไปเปิดเช็คดูก่อนว่ามันมีอะไรที่เราพอทำได้ หรือว่ามันมีอะไรที่เราสามารถที่จะทำได้ในเป้าหมายในเวลาอันใกล้เนี่ยเราก็จะได้ทำให้เรียบร้อยเพื่อจะได้แพ็คมาแล้วก็ได้ลุ้นเอาการ์ดดีๆเข้ามาในทีม ซึ่งเท่าที่ผมเช็คมามันจะมีตัว Daily Login Upgrade อยู่ แต่ว่าจากที่เห็นเนี่ยมันยังทำไม่ได้ มันเพราะเรา ID ใหม่มันต้องการให้เราทำไอตัว Basic Foundation 1 ก่อนเนี่ย ก็ต้องไปทำให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันครับ อะไรที่มันไม่สำคัญกับ Challenge นี้ ซึ่งพวกการจัดการเมนูหรือว่าจัดการต่างๆในช่วงเริ่มต้นของเกมเนี่ย ผมก็จะพยายามไปให้มันเร็วๆ เพื่อจะได้ไม่กินเวลาของพวก gameplay แล้วก็พวกแพ็คต่างๆ ที่จะเอาการ์ดเข้ามา สร้างทีมของเรา และนี่ก็จะเป็นแพ็คแรกของเรานะฮะ แพ็คเป็นตัว Welcome Pack มาลุ้นกันว่าเราจะได้ใครที่พอจะมาช่วยทีมเราได้บ้าง เราได้ก็ถือว่าโอเค ถือว่าอย่าง ตัวปีกแล้วก็ออสการ์พอใช้ได้ เตียโกซิวามาใช้ในช่วงเริ่มก่อนก็พอจะไปไหวอยู่ หลังจากนั้นผมก็จะมาเช็คตัว objective หรือว่า quest เนี่ยว่ามีพอจะมีผู้เล่นอะไรที่เราพอจะเล่นได้บ้าง ตอนนี้ก็จะเป็นโจลินตันแต่เวลาผมเหลือไม่มากละเหลือแค่ 1 วันกับ 6 ชั่วโมง เราต้องยิง 5 ลูกด้วยผู้เล่นบราซิล ยิงอย่างน้อย 2 ลูกใน 1 เกมจำนวน 3 เกม ยิงแล้วก็ assist จากผู้เล่นกองกลาง 2 เกม จะเป็นกลางตัวไหนก็ได้ไม่ระบุประเทศ จะเป็นกลางซ้ายกลางขวากลางรุกหรือกลางรับก็ได้ หลังจากนั้นก็จะเป็นการ assist ด้วยการส่งสามเหลี่ยมหรือว่าส่ง through ball เนี่ย 3 ครั้ง จะเป็นใครก็ได้ หลังจากนั้นก็จะต้องเป็นการชนะ 9 เกม โดยมีผู้เล่นจากพรีเมียร์ลีกเนี่ย 3 คนใน 11 ผู้เล่นตัวแรก แต่ก็น่าเสียดายที่ในวันที่คลิปนี้ออกไปเนี่ยโจลินตันน่าจะหมดไปแล้ว คือจริงๆผมอยากจะเริ่มเล่น Team of the Season เร็วกว่านี้ แต่ว่า เพิ่งจะได้เครื่อง Play 5 มาเมื่อเนี่ยวันที่อัดเลยเนี่ย คือวันที่เพิ่งได้เครื่องมาเลย แล้วก็อยากจะแนะนำคนที่เพิ่งเริ่มเล่นฟีฟ่าครับว่า คืออย่างพวก quest อย่างเมื่อกี้เราได้อ่านเรียบร้อยแล้ว เราพยายามสรุปมันว่าเราจะจัดทีมยังไงเพื่อที่จะทำให้ไอตัว quest เนี่ยเราทำไปในมีมันแยกเป็น 5 อัน เราทำไปเลยเนี่ยทีเดียวเนี่ยทำให้ได้ 5 อัน ก็คือค่อยๆทำไปเรื่อยๆ อย่างเช่น ไอตัวเนี้ยเราต้อง จัดทีมให้มีผู้เล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยอย่างน้อย 3 คนชนะ 9 ครั้ง ก็คือเราก็เล่นไปเรื่อยๆชนะ 9 เกม โดยที่เราต้องจัดให้มีตัวจากพรีเมียร์ลีกอย่างน้อยเนี่ย3ตัว และไอ้เรื่องยิงประตูหรือว่าเรื่องที่ไม่มีเกมกำหนดคือสามารถเล่นไปได้เลยเนี่ยมันก็จะประหยัดเวลาแล้วก็จำนวนเกมที่เราต้องเล่น แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยผมก็ได้จัดทีมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ปรับ formation แล้วก็ custom tactic เนี่ยเอาแค่คร่าวๆก่อน เพราะว่าด้วยความที่ว่าโจลินตันมันเหลือแค่วันหนึ่งกับอีก 6 ชั่วโมงเนี่ยเราจะมานั่งเล่นRival ก็คงไม่ไหวก็คืออาจจะต้องเล่น Squad Battle ไปก่อนเพื่อที่จะให้ได้โจลินตันมาให้ทันเวลาแล้วพอเปิดเกมมาปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้ศึกษาอะไรเกี่ยวกับไอ้ฟีฟ่าของภาค Play 5เลยเนี่ยผมงงเลยคือปกติแล้วกล้องอ่ะมันจะ pan แค่ซ้ายขวาคือลูดไปตามเกม แต่อันนี้มันเหมือนกล้องเวลาเราดูฟุตบอลจริงๆอ่ะ มันเป็นกล้องอยู่กับที่แล้วมันก็เอียงซ้ายเอียงขวา มันมีการซูมเข้าซูมออกมันมี dynamic ผมนี่คือต้องรีบไปปรับแบบด่วนเลย เพราะว่างงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Squad Battle มันก็ยิงไม่ยากนัก แล้วก็ในส่วนของ gameplay เนี่ยซึ่งในช่วง Squad Battle เนี่ยผมก็จะพยายามไปให้มันเร็วนิดนึงเพราะว่าคงไม่มีใครอยากดู ผมเล่นกับบอทเท่าไหร่ก็เนี่ยฮะพยายามทำไอ้ Objective นี้ให้ได้เร็วที่สุดก็ได้มาละ2อัน อ่ะแล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าเพิ่งเล่นไปแค่เกมเดียวแต่ถ้าเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนดูว่าไอ้2อันเนี่ยเสร็จไปแล้วเนี่ยทุกๆอันอ่ะมันขึ้นเป็นเลข1หมดเลยเพราะว่าในทีมที่ผมจัดลงไปอ่ะมันสามารถทำไอ้ quest เนี่ยพร้อมกันได้เลยแต่ว่าอยู่ที่ว่าอันไหนจะเสร็จก่อนเสร็จหลังเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของแล้วแต่ quest นั้นๆนะฮะ แล้วก็อย่างไม่ได้ตั้งใจฮะเราก็ได้ตัว CONMEBOL Quest มาด้วยเฟอร์นันเดสดีเลยฮะเพราะว่าเราก็อะไรก็ได้ที่มันจะพัฒนาทีมเรานะตอนนี้อ่ะผมได้มาเห็นตัวของเบอร์แคมป์แล้วแต่เหลือเวลาอีก1วันกับ1ชั่วโมงเนี่ยอาจจะไม่ได้ตัว93แต่จะเล่นให้ถึงตัว92ซึ่งอันดับแรกเราต้องจัดตัวให้มีผู้เล่นฮอลแลนด์6ตัวใน11ตัวแรกซึ่งเราก็จะรวบเนี่ยทำเบอร์แคมป์กับโจเลนตันไปพร้อมกันเลยทีนี้ที่บวกเพิ่มเข้าไปคือเราต้องยิงปั่นโค้ง5ลูกจากผู้เล่นฮอลแลนด์ซึ่งไอตัว Dutch Success เนี่ยเรายังทำไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้ไอตัว base เบอร์แคมป์เนี่ยหรือเบอร์แคมป์87เนี่ยในทีม11ตัวแรกก่อน อ่ะทีนี้ผมก็ จะไปลองจัดทีมผมดูว่าจะมีผู้เล่นฮอลแลนด์ในทีมอยู่บ้างหรือเปล่าแต่ก็อย่างที่เห็นฮะ ไม่มีเลย ไม่มีเลยทีนี้เราก็จะต้องไปหาซื้อมาให้ครบ6ตัวเพื่อที่จะมาใช้ทำ quest นี้ซึ่งผมก็จะซื้อแค่ตัวบอลก็อย่างที่ได้บอกไปว่ามันเป็นช่วง ที่เวลามันจำกัดแล้วเราก็จะรีบเล่นให้ได้เงี้ยก็จะเป็นการเล่น Squad Battle เป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะพยายามไปให้ไวหน่อยละกันครับตอนแรกผมคิดว่าเล่น Squad Battle เนี่ยมันจะเป็นการเสียเวลาแล้วก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนิดนึงแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วมันก็ดีเหมือนกันเพราะทำให้ผมเนี่ยได้กลับมาเคยชินกับการเล่นเกมจอยจับจอย play ครั้งเพราะผมเล่น Xbox มาโดยตลอดแล้วก็ dynamic การเคลื่อนไหวของตัว Play 5เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับคอนโซลรุ่นเก่าๆอ่ะ คือผมจำได้ผมพยายามเปลี่ยนชื่อสโมสรไปแล้วแต่ว่า พอมาดูอีกทีมันยังไม่เปลี่ยนยังเป็นโรม่า AC อยู่ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชื่อสโมสรให้ตรงกับ ชื่อช่องของเราซะหน่อย แล้วก็ผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าช่วงแรกที่เวลาเราเปิด ID ใหม่ๆ เราจะทำ Objective นู่น Objective นี้เสร็จเร็วมากคือไอ้พวก Milestone หรือว่าไอ้พวก Foundation เนี่ยซึ่งเป็นพวกเริ่มต้นอะไรยิงลูกนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยเล่น1เกมอะไรเงี้ยมันก็จะมีอะไรเต็มไปหมดแต่ว่าเมื่อกี้เพิ่งจะมาเห็นว่ามันมีตัว Hackgo ด้วย ซึ่งเราก็อาจจะถ้าเรามีเวลาเราจะเล่นดูอ่ะนี่เราได้ เบิร์กแคมป์87 มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะจับเบิร์กแคมป์87เนี่ยเข้าไปในทีมเพื่อที่จะ ทำ quest ไอ้ Dutch Success เนี่ยที่ต้องมี base เบิร์กแคมป์เนี่ย87เนี่ยอยู่ในทีมต่อไป ทีเนี้ยเราต้องยิง 1 จ่าย 1 โดยใช้ตัว base เบิร์กแคมป์แล้วก็ เล่น 10 เกมแล้วก็ชนะ 15 เกมพูดง่ายว่าชนะให้ได้ 15 เกม แล้วเดี๋ยวเราก็ บวกกับยิง 1 จ่าย 1 เนี่ยเราก็จะ ขยับไปได้ตัว 92 มาลุ้นกันว่าผมจะเล่นทันหรือเปล่า อ่ะผมก็ได้มาลองเช็ค stat in-game stat ดูของเบิร์กแคมป์ก็ <laughs> จะได้เห็นว่ามันจะค่อนข้างจะล้าหลังไปกว่า เกมณปัจจุบันมากแล้ว เรื่องของ agility balance เนี่ยถือว่าต่ำมาก แต่ว่ายังไงเราก็ต้องใช้ไปก่อน อย่างน้อยเนี่ย สุดท้ายแล้วล่ะ เรายังเอาตัว 87 เนี่ยไปใส่ใน SBC ได้ ก็เหมือนเราได้การ์ดฟรีมา และไอคอนมันก็ถ้าตรงตามตำแหน่งมันก็ลิงก์ได้เยอะ อ่ะ งั้นเรามาลองจัดตำแหน่งใหม่เพื่อที่จะเอาเบิร์กแคมป์ที่เราเพิ่งได้มาเนี่ยใส่ลงไป ในระหว่างที่เราเล่นไปเนี่ยไอตัว season progress เราก็ขยับไปด้วย แล้วเราก็ได้เลน่ามาด้วย ซึ่งจากที่ผมดูแล้วว่า stat เขาก็เรียกว่าพอใช้ได้เลยนะสำหรับช่วงเนี้ยคือถ้าเล่นเป็นแล้วก็ใช้ skill move พอได้เนี่ยมันก็ดีเลย เดี๋ยวเรามาลองใช้เลน่าดู อ่ะเนี่ยจากที่ผมลองเลี้ยงบอลดู แล้วก็ลอง skill move ดูถือว่าคล่องคล่องพอตัวเลย ถือว่าเลี้ยงหลบใช้ skill ได้ค่อนข้างโอเค แต่ว่าอย่างที่เห็นนะฮะ มันเป็น Squad Battle ซึ่งมันเป็นเกมก็กึ่งเรียกว่าออฟไลน์เลยดีกว่า มันก็จะไม่ค่อยมีพวกแบบ Input lag หรือว่าไม่ค่อยมีกระตุกเท่าไหร่ หรือว่าบอลมันจะไม่ค่อยหลุดเท้าอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้มีเรื่องของสัญญาณเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่าเรื่องของการเนี่ยเข้าออก skill move ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวมาลองดูกันว่าตัวเลน่าเนี่ยจะอยู่ในทีมหลักของเรา ไปได้กี่อาทิตย์หรือกี่วัน เพราะว่าเดี๋ยวพอเราได้ตัวดีๆ เริ่มเข้ามาเราก็พยายามที่จะเอามาแทนในตัวเริ่มต้นที่เราได้ แต่ พอถึงช่วง Team of the Season ที่เป็นบุนเดสลีกาเนี่ยซึ่งเป็นลีกของเขาเนี่ย ผมคิดว่าเขาจะช่วยเราทำ Objective หรือว่าในเรื่องของการทำ quest ต่างๆเนี่ยได้เยอะมาก แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ gameplay ในช่วง EP แรกหรือว่าใช้เวลาประมาณวันนิดๆในการเล่นต่อมาแล้วก็จะมาลองดูแพ็คแล้วกันแพ็คไหนที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย ผมก็จะไปไวหน่อย แต่ถ้าแพ็คมันพอจะมีตัวเรตติ้งสูงหน่อย ตอนนี้คงไม่หวังจะได้ Team of the Season ขนาดนั้น ก็คือขอให้มีตัวเรตติ้งสูงเนี่ย เข้ามาช่วยในทีมหรือว่าตัวต่างๆเนี่ยเข้ามาสต็อกในทีมเวลาเราไปทำ SBC หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตอนนี้คลับเราอะหรือสโมสรเราเนี่ย มีตัวผู้เล่นน้อยมากเพราะเพิ่งเปิด ID มา อ่ะทีนี้เราได้เฟเบียนมา 83 เป็นสเปน แล้วก็ PSG ถือว่าโอเค ประเทศดีลีกดี เรามีซ้ำไปแล้ว แต่ว่าเรา quick sell ไปก่อน เราสามารถไปเอาคืนได้ในตัวแอป หรือว่าเว็บแอป อ่ะ นี่เป็นซาก้า ซาก้าก็โอเค อังกฤษพรีเมียร์ลีกน่าจะมี Objective ให้ทำในอนาคต เพราะว่าต่อไปจะเป็นจากวันที่ผมเล่นเนี่ย ต่อไปมันจะเป็นพรีเมียร์ลีก Team of the Season พอดี ต่อมาเป็นฮัมเมลส์ โอเคเลย 84 ใช้จริงน่าจะไม่ได้ เพราะว่าช้ามาก แต่ว่า sbc นี่ถือว่าโอเคเลยเพราะในพวกเรตติ้ง 84 85 ถือว่าช่วยได้ในช่วง sbc ที่มันไม่ใหญ่มาก อ่ะ ต่อไปจะเป็นสเปนปีกขวา น่าจะเป็นอเซนซิโอ 83 อ่ะ 83 โอเคเลย ก็คืออย่างที่บอกไปอะไรที่มัน 80 กว่าตอนนี้ผมก็เอาหมดแหละอะไรที่มันจะพัฒนาทีมที่มีอยู่ปัจจุบันได้ แล้วก็ ยิ่งเป็น major ลีก major อย่างเงี้ย มันก็จะดีในการทำ quest แล้วก็ยิ่ง 83 ก็เอาไปใส่ sbc สบายนะฮะ มาสเปนกลาง 83 โกเก้ โอเคฮะ เอาไปลิงก์กับอเซนซิโอได้ในวันที่ลาลิก้า TOTS มาแล้ว หรือมันอาจจะโดนใส่ sbc ก่อน ก็ไม่รู้นะฮะ มา 83 อย่างน้อย โทนี่โครส 88 แต่ปกติแล้วเวลาถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันเป็น walk out มันน่าจะกราฟิกมันน่าจะไปทางซ้าย อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมดูเขามาว่าเวลาเปิดแพ็คอะ ให้ดูแอนิเมชันยังไง อันนี้เป็น โอเค อูไนซิมอน แล้วก็มีแองเจลิโนด้วย 83 ทั้งคู่ รู้สึกว่าเมื่อกี้จะเป็นแพ็คไอตัว 83คูณ2ก็จริงๆแล้วก็ถือว่าเกลืออยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าสำหรับเพิ่งเริ่มต้นมันก็โอเคอยู่ 83 เอามาสต็อกไว้ในทีม นี่ ลิซานโด มาติเนสในฐานะแฟนแมนยูก็โอเคครับ เก่งเลยแหละ <laughs> อ่ะ มาลองดู Player Pick กันมั่ง มีอะไรไหม 84 เคสซี่ โอเคเลย sbc ถ้าเป็นช่วงเริ่มเล่นช่วงเปิดเกมนะ ไอตัวนี้ถือว่าพอใช้ได้เลย เพราะว่า Defense 82 Physical 87 เนี่ย คือกลางรับถือว่าโอเค Pace เมื่อกี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ 78 ถือถ้าในช่วงเริ่มเกมฟีฟ่านะ แต่ตอนเนี้ยก็คือเต็มที่ก็คือเอาไปทำ quest หรือใส่ใน sbc อ่ะ Player Pick อีกแล้ว อ๋อ 83 สปาร์ตาเอาไปก่อนแล้วกัน มา Team of the Season ตัวแรกของเรา กรีซกองหน้า เล่นในลีกฮอลแลนด์ใช่ไหม เอซอาร์สมาปะ ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน มีโทนาลี่ด้วย ลาฟินยา มีตัวแมนยูอีกแล้ว โอเคเลยฮะ ดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ Team of Season เนี่ย sbc ช่วยได้เยอะ เพราะมันจะมี sbc ที่เราจะต้องเอาตัว Team of the Season เข้าไปใส่ ไปกันต่อที่อังกฤษกองกลาง จูดเบลลิงแฮม 84 โอ้ในชีวิตจริงนี่กำลัง เรียกว่ากำลังเนื้อหอมเลยนะคนนี้ ใครๆก็อยากได้ มาดูดิว่ามีอะไรตามเข้ามาไหมอ๋อ เป็นแพ็คเดียว เป็นแพ็คตัวเดียว เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดู อ่ะ นี่เป็น ผมก็เพิ่งเคยเห็นการ์ดนี้เหมือนกัน เป็น Man of the Match ของยูโรปาลีกมั้ง เท่าที่ผมรู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่น่าจะได้ใช้อะไร คิมมิช 89 ดีเลย ถือว่าดีเลย เพราะว่าบุนเดสลีกา Team of the Season ช่วงอาทิตย์นั้นก็คงจะได้ใช้ เพราะโอกาสที่เราจะไปแพ็คเขาใน ทีมตัว Team of the Season ของเวอร์ชัน Team of the Season ของเขาเนี่ยน่าจะยากมาก ใครเอ่ยอ๋อ NDD 84 แล้วก็เล่นพรีเมียร์ลีกด้วย ถือว่า อย่างที่พูดซ้ำไปซ้ำมาฮะ sbc ครับ ช่วยได้เยอะครับ พวกนี้ พวกตัวที่ อยู่ในลีก major เนี่ย เราไปทำพวก sbc ได้ค่อนข้างดี เพราะมันจะมีตัวลิงก์กับเขาง่าย มาครับ ตอนแรกเปิดมาก็ไม่มีอะไรครับ แต่นี่ฮะ นี่แหละครับ สำคัญที่สุด มา อ่ะ แล้วน่าจะเป็นตัว Man of the Match อีกแล้วนะฮะ ของไม่แน่ใจว่ายูโรป้าหรือว่ายูฟ่านะ แมตต์ไรอัน ออสเตรเลียน เอซอาร์มาเหมือนกับตัว Team of Season ที่เราได้แพ็คไป มาดูกันว่ามีอะไรตามเขามาไหม เพราะว่าพวกการ์ด special มันจะมีตัวดีตามมา อ่ะ 84 มาติป ฮอยเบีย โอเคครับ มา เป็นสเปนกองหน้า 85 เอียโกอาสปาส โอเคฮะ แล้วก็มีใครตามเข้ามาไหม อ่ะ 85 เจอราร์ดโมเรโนมีฮัมเมลส์ด้วย แต่จริงๆแล้วเมื่อกี้มันเป็นรู้สึกจะเป็น Jumbo Rare Players Pack มั้ง ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะ ก็ถือว่าเกลืออยู่นะ ไม่มีการ์ด special หรือการ์ด Team of the Season อะไรอย่างนี้เลยอะแล้วแบบ24เนี่ย24ตัว การ์ดทองหมดเลย โอ้โห ถือว่าจริงๆก็เกลือแต่ว่าไม่เป็นไรฮะ มันก็ดีกว่ามาได้อะไรเลย อ่ะเรามาลองเช็คกันหน่อยดูว่าสิ่งที่เราได้พยายามทำมาเนี่ยเราทำอะไรสำเร็จไปบ้าง แล้วก็แน่นอนครับโจลินตันเราได้มาแล้ว แล้วก็ stat เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะสำหรับกองกลางตัว box to box เงี้ยคือ stat มันจะค่อนข้าง balance กันแล้วก็ physical 90 เนี่ยโอเคเลยเขาจะต้องมาเล่นในทีมหลักของเราใน EP หน้าที่เราจะจัดทีมเพื่อจะเล่น Rivals เพื่อที่จะเก็บ rank ไปเล่น FUT Champ ครับ อ่ะต่อมา สำเร็จครับ 92 เบิร์กแคมป์เราทันฮะผมรู้สึกว่าตอนที่ทำเนี่ยมันทันแบบ เหลืออีกครึ่งชั่วโมงไม่ถึงอ่ะเหลือไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยตอนที่ทำจบอ่ะโห คือลุ้นเหมือนกันนะ แล้วก็ฮะทำไปแบบไม่ได้ตั้งใจฮะไอตัวเนี่ยครับ ของตัวคอนเมโบเนี่ย อ่ะมันมีใน quest เนี้ยใน quest หลักเนี่ยมันมีทั้งหมด3ได้จะได้ทั้งหมด3ตัว รู้สึกว่าจะได้กลางตัวหนึ่งเฟอร์นันเดสที่เราได้ตัวแรกแล้วก็มาคอสโลโฮคือตัวสุดท้ายเนี่ยคือเอาจริงผมก็ไม่ค่อยตั้งใจทำนะเนี่ยเหมือนผมอ่านไอตัว quest มันนะแล้วก็จับใส่ไปแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ แต่ก็ฮะถือว่าน่าจะได้เล่นประมาณนึงเลยครับตัวนี้อ่ะแล้วในระหว่างที่ทำเนี่ยมันเป็นช่วงข้ามวันพอดี เปิดมาเป็นช่วงของพรีเมียร์ลีก Team of the Season วันแรก เจอนี่ครับ Craft to Glory มิโตมะในนั้นมีเปาลินย่าด้วยนะ แต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่gameplay อ่ะไม่ต้องเล่นมันเป็นการทำ sbc แต่ว่าการวาง sbc อ่ะมันเหมือนกับมันจะเป็นขั้นบันได แต่ดูแล้วมันก็ไม่ง่ายนะมันใช้ความอดทนในการทำเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วผมทำคลิป ที่เป็น short ของมิโตมะไว้แล้วล่ะ แต่ว่าในวันที่คลิปหลักเนี่ยออกอ่ะมิโตมะน่าจะหมดไปละ ก็คือแหละครับผมพยายามที่จะทำคลิปไอ EP 1 2 3เนี่ยพยายามออกมาให้เร็วที่สุดให้มันทันกับช่วงเวลาจริงให้มากที่สุดพอดีเหมือนกันเราได้ P5 มาช้ากว่าเราจะเซตนู่นเซตนี่เนี่ยมันก็ใช้เวลานิดนึงก็เลยตอนนี้พยายามเร่งเร่งตัดคลิปเพื่อที่จะเอาออกมาให้ทันปกติแล้วเมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นครับนอกจากมิโตมะแล้วมันมีตัว Objective ของ วัดกินด้วยซึ่งเราก็จะพยายามทำเดี๋ยวเรามาลุ้นกันใน EP หน้าว่าผมจะทำมิโตมะจบไหมแล้วก็ผมจะได้วัดกินหรือเปล่าหรือว่าจะมีตัวทีม Premier League of the Season เนี่ยที่ผมแพ็คได้เพิ่มเติมตรงไหนอีกไหมฮะ จริงๆมันก็มี ผู้เล่นตัวอื่นเข้ามาเพิ่มเติมเหมือนกันนะพวก Silver Star อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราอาจจะต้องมองข้ามไปก่อนเพราะด้วยความสำคัญเราก็ต้องเราเอาตัวที่มันจะมาใช้ได้จริงก่อน จริงๆแล้วผมดูวัตกินเนี่ยไม่ยากเลยสามารถทำใน Squad Battle ได้ทุกเกมแล้วก็แค่ Semi Pro ด้วยแต่ ถ้าเราจัดทีมได้ลงตัวเรียบร้อยเวลาเพียงพอซึ่ง5วันผมคิดว่าเพียงพอนะ ผมจะพยายามทำใน Rival ผมก็จริงๆแล้วเราก็อยากเล่น Rival ให้มากที่สุดเพราะว่าเราต้องการที่จะเก็บ rank เข้าไปเล่นใน FUT Champ แต่วัตกินเนี่ยผมดูแล้วว่าน่าจะทำได้ครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP แรกของ Benchwarmers United นะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกฮะมันตอนเปิดเกมมาได้เกมมาเนี่ยมันเหลืออยู่วันเดียวที่จะทำพวก Objective ของไอ้พวก Premier League เนี่ยได้ ก็เลยจำเป็นก็ต้องเล่น Squad Battle ซึ่งทำให้สาระสำคัญมันก็ยังไม่ชัดเจน แต่ใน EP หน้าเนี่ยสัญญาครับ เราจะมาดูว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้าง แล้วก็เราจะจัดทีมชุดเนี้ยลองเล่น Rivals นัดแรกของเราดู หรือว่าจะเป็นออนไลน์ในโหมดอื่นๆ ที่เราเล่นได้จะเป็นพวก Friendly หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถเอามาทำ quest ได้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันฮะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Like Share Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจาก Benchwarmers United ครับ